ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนผลงานได้โดย ซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์หรือสมัครสมาชิกด้านล่างคลิป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Seamindz Channel กับรายการ Character Profile ในส่วนของ Gundam Series ในสงครามกุญแจสำคัญในการต่อสู้นั้น นอกจาก mobile suit รุ่นพิเศษที่ทรงประสิทธิภาพแล้ว mobile suit สำหรับทหารทั่วไป หรือผลิตจำนวนมาก ก็มีความสำคัญในสงคราม ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมากจากซีรีส์ mobile suit Gundam Seed Destiny นั่นคือ Zaku Dom และ Gouf หรือ New Millenium Series เรื่องราวของ mobile suit เหล่านี้มีความเกี่ยวข้องหรือเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น กดไลค์และกดแชร์ แล้วตามไปพร้อมกันเลยครับ ในปี ซี อี เจ็ดสิบสอง เนื่องจากสนธิสัญญาจูเนียสทำให้ไม่สามารถผลิต mobile suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้ ซึ่ง mobile suit รุ่นก่อนหน้านี้ในช่วงปลายสงครามครั้งที่หนึ่งนั่นคือ Grace และ Great Reinforce ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์จึงได้ทำการหยุดพัฒนา แล้วทำการพัฒนา mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมากขึ้นมาใหม่ทั้งหมดตามข้อกำหนดของสนธิสัญญาจูเนียส เพราะทาง ZAFT จำเป็นต้องมี mobile suit รุ่นใหม่ เพื่อรับมือกับข้อจำกัดทางเทคโนโลยี และข้อมูลเชิงตัวเลขที่เป็นข้อตกลงไว้ในสนธิสัญญา ด้วยเหตุนี้จึงได้จัดการประกวดขึ้นมา เพื่อตัดสินว่า mobile suit รุ่นไหนจะเป็นตัวแรกของ mobile suit สหัสวรรษใหม่หรือ New Millenium Series โดยส่งประกวดทั้งหมด สาม รุ่นนั่นคือ Dom หรือ Dauntless Obliterator Magnificent ความหมายโดยรวมคือผู้กล้าผู้กำจัดที่สง่างาม Gouf หรือ Guardian of Unity Forerunner ความหมายโดยรวมคือผู้พิทักษ์แห่งเอกภาพผู้เบิกทาง และ Zaku หรือ ZAFT Arm Keeper of Unity ความหมายโดยรวมคือ ZAFT อาวุธผู้พิทักษ์เอกภาพ หลังจากที่ส่งเข้าประกวดและพิจารณาโดยคณะกรรมการของ ZAFT ผลที่ได้ออกมานั้น Zaku ได้ถูกเลือกเป็นผู้ชนะการประกวดครั้งนี้ และได้ทำการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพื่อพร้อมที่จะใช้งานใน ZAFT ในส่วนของทั้งสองรุ่นที่ตกรอบนั้น ได้พิจารณาตามลำดับความเหมาะสม ต่อมา Zaku ได้มีบทบาทอย่างมาก ในการพัฒนาเทคโนโลยีและ mobile suit ต่างๆของ ZAFT และเทคโนโลยีเด่นของ Zaku คือ Wizard Pack backpack ที่พัฒนาต่อจากไซส์กันดั้มซึ่งสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามสถานการณ์ เรื่องราวและความสามารถของ mobile suit ใน New Millenium Series มีดังนี้ ZGMF เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ เก้า ที Dom Trooper Dom Trooper หรือ Dauntless Operator Magnificent ในเริ่มแรกก่อนที่จะได้มาใช้งานโดยกลุ่ม Terminal ของลักคลาย ได้มีรุ่นออกแบบดั้งเดิมนั่นคือ Dom Trooper Original Spec Type เป็นหนึ่งในสาม Mobile Suit ที่ส่งเข้าประกวดพิจารณาใน New Millenium Series โดย Dom เริ่มแรกนั้นได้ออกแบบสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด อาวุธจะใช้หอกสว่าน เอ็ม เอ เอส เอ็กซ์ หกสองแปด โฟดิโอ Durance และโล่เหล็กสำหรับการป้องกัน Backpack ได้ติดตั้ง อี เอ็กซ์ จี หนึ่ง Night Wizard Pack Backpack ที่มี Giga Launcher บรรจุกระสุนแบบสายพาน หรือสามารถยิงกระสุนหัวสว่านจาก backpack ได้ แต่เหตุผลหลักที่มันไม่ได้ถูกเลือกนั่นคือ อุปกรณ์ จี หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ สาม หนึ่ง แซด Skimming Nimbus ติดตั้งที่หน้าอกของ Dom โดยอุปกรณ์นี้ได้ใช้เทคโนโลยี Mirage Conroy ซึ่งเป็นเทคโนโลยีต้องห้ามของสนธิสัญญาจูเนียส ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์นี้ทำให้มันเสียคุณค่าและความน่าดึงดูดในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ามันกำลังจะโดนทำลายทิ้ง ซึ่งได้รับข่าวจากกลุ่มของรักคลายที่แทรกซึมอยู่ใน ZAFT และต่อมาข้อมูลการออกแบบของ Dom ถูกขโมยโดยกลุ่มของรัก แล้วลบข้อมูลของ Dom ทั้งหมดออกจากฐานข้อมูลของ ZAFT ทำให้ ZAFT นั้นไม่สามารถผลิต Dom รุ่นดั้งเดิมจากการผลิตจำนวนมากได้ ซึ่งทางทีมผู้สร้างของ ZAFT มีข้อเสนอให้แยกชิ้นส่วนเพื่อทำการ Reverse Engineering หรือย้อนโครงสร้างเพื่อดึงข้อมูลจาก Dom Trooper Original Spec Type ที่ผลิตได้สำเร็จ สอง ตัว แต่ทาง ZAFT ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ทำให้เรื่องเงียบหายไป จากนั้นได้นำข้อมูลการออกแบบที่ขโมยมาปรับปรุงใหม่ และสร้างขึ้นที่ดาวเคราะห์น้อยที่เป็นโรงงานของกลุ่มลักคลาย จนกลายเป็น ZGMF-XX ศูนย์ เก้า ที Dom Trooper ให้กับนักบินทั้ง สาม คนนั่นคือ ฮิลดา ฮาเคน หัวหน้าทีม และนักบินของ Dom Number ศูนย์ศูนย์สาม ฮาเบิร์ต วอนไลฮาร์ด นักบินของ Dom Number ศูนย์ศูนย์สี่ และมาไซเมียน นักบินของ Dom เบอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งทั้ง สาม คนนี้เคยเป็นคนใกล้ชิดของซีเกลคาย และกลับมาต่อสู้ด้วยความจงรักภักดีอีกครั้งในนามของ Dom Trooper Trio โดย Dom Trooper จัดเป็น Prototype Heavy Mobile Suit หรือ Mobile Suit ติดตั้งอาวุธหนัก ได้มีการปรับปรุงอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มีความสามารถใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งได้ปรับปรุง Wizard Pack ขึ้นมาใหม่นั่นคือ อี เอ็กซ์ อี ซี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ อี ซี Wizard ที่มี thruster ขับเคลื่อน ทำให้มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ลำตัวและขาขนาดใหญ่ ได้ติดตั้ง thruster ขับเคลื่อนจำนวนมาก ทำให้มีความคล่องตัวที่ดีเยี่ยม ถึงแม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีระบบการบินแบบลอยตัว หรือ Hovering System ที่ติดตั้งไว้ที่ขา ทำให้สามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบนพื้นโลก ซึ่งประสิทธิภาพที่ปรับปรุงนั้นมีประสิทธิภาพโดยรวม เกินกว่า Mobile Suit รุ่นผลิตจำนวนมากหลายเท่า อาวุธที่ติดตั้งให้กับ Dom Trooper มี เอ็ม เอ็ม ไอ จี เอ ยู ยี่สิบห้า เอ ยี่สิบมิลลิเมตร Close In Weapon System ปืนกลติดตั้งที่ไหล่สำหรับโจมตี mobile suit ที่มีเกราะเบาและขีปนาวุธ เอ็ม เอ็กซ์ สองสามห้าหนึ่ง Solidus Fulgore Beam Shield Generator โล่ลำแสงแบบเดียวกับ Legend Gundam และ Destiny Gundam สำหรับป้องกัน beam และการโจมตีทางกายภาพ เอ็ม เอ เอ็กซ์ แปดสี่แปด เอช ดี Enhanced Beam Saber อาวุธโจมตีระยะประชิดมาตรฐานของ Dom Trooper เจ พี ห้าสามหก เอ็กซ์ Giga Launcher ดี อาร์ วัน Multiplex อีกหนึ่งอาวุธหลักของ Dom Trooper โดยปืนนี้สามารถยิงได้สองแบบนั่นคือ แบบ Beam Cannon กระบอกปืนอยู่ด้านล่าง และแบบระเบิดบาซูก้ากระบอกปืนอยู่ด้านบน เมื่อไม่ใช้งานจะติดตั้งอยู่ที่กระโปรงหลัง และเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Dom Trooper นั่นคือ จี หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ สาม หนึ่ง ซี Screaming Nimbus ติดตั้งอยู่ที่หน้าอกของ mobile suit โดยจะใช้เทคโนโลยี Mirage Convoy และปล่อยอนุภาคพิเศษที่คล้ายกับเมฆห่อหุ้ม unit อนุภาคนี้สามารถใช้ได้ทั้งรุกทั้งรับ ซึ่งมันสามารถป้องกันการโจมตีที่เข้ามาได้ และยังสามารถทำลายศัตรูได้เพียงแค่วิ่งผ่าน ซึ่งจะใช้อาวุธนี้ตอนใช้ท่าประสาน Jet Stream Attack ทำให้สามารถบุกโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็น mobile suit ที่ดัดแปลง จนเกินประสิทธิภาพของรุ่นผลิตจำนวนมากรุ่นอื่น ซึ่งท่าประสาน Jet Stream Attack นี้นำต้นแบบมาจากท่าไม้ตายของ สาม ดาวดำในซีรีส์ mobile suit Gundam นั่นเอง Gunpla ของ Dom Trooper มี High Grade Seed Dom Trooper ZGMF สองพัน Gouf Ignite Gouf Ignite หรือ Guardian of Unity Forerunner เป็นหนึ่งในสาม mobile suit ที่ส่งเข้าประกวดใน New Millenium Series แต่ได้แพ้ให้กับ Zaku Series แต่ก็ยังได้รับอนุญาตให้พัฒนาต่อไปเนื่องจากประสิทธิภาพที่สูง ซึ่งได้ส่งไปใช้ในสนามรบบนพื้นโลก และสร้างเพิ่มเมื่อสายการผลิตของ Zaku นั้นถึงขีดจำกัด โดยส่วนใหญ่นั้นจะมอบให้กับผู้บัญชาการ และ Ace Pilot ของ ZAFT แล้วให้สิทธิ์การเปลี่ยนสีเครื่องไปตามที่นักบินคนนั้นชอบ เพื่อบ่งบอกถึงสิทธิพิเศษให้แก่นักบินที่ได้รับ และยังสามารถข่มขวัญศัตรูในสนามรบได้ Gouf Ignite จะมีความแตกต่างจาก Zaku Series นั่นคือ Gouf Ignite ไม่ได้ติดตั้ง Wizard Pack แต่ได้ติดตั้ง Flight Pack สำหรับการบินทำให้มีความคล่องตัวสูง และมีความสามารถในการบินสูง เทียบเท่ากับดิน mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมากที่มีความสามารถในการบินที่รวดเร็ว และ Gouf Ignite ยังติดตั้งอาวุธที่โจมตีระยะไกลและระยะประชิดทำให้มีความอเนกประสงค์ครบเครื่อง แต่มีความสามารถโจมตีระยะประชิดได้ดีกว่า จึงจัดเป็น Mass Product Close Quarter Combat Mobile Suit หรือ Mobile Suit ต่อสู้ระยะประชิดรุ่นผลิตจำนวนมาก โดย Gouf Ignite ติดตั้งอาวุธดังนี้ เอ็ม เอ เอ็ม เจ็ดห้าเจ็ด Slayer Whip Heat Rod แท่นความร้อนสูงที่ติดตั้งอยู่ในท่อนแขนทั้งสองข้าง เป็นอาวุธใช้งานได้หลากหลาย เช่น สามารถใช้เป็นแส้ฟาดเป้าหมาย สามารถช็อตด้วยไฟฟ้า ทำให้นักบินภายในบาดเจ็บ สามารถระเบิดอาวุธด้วยความร้อน หรือสามารถผ่า mobile suit เกราะเบาด้วยความร้อนและแรงสั่นความถี่สูง เอ็ม หนึ่งแปดหนึ่ง เอส อี ดาวเพลีย Four Barrel Beam Gun อาวุธสำหรับโจมตีระยะไกล ติดตั้งอยู่ที่ปลายแขนแต่ละข้าง แม้ว่าจะระยะการยิงสั้น แต่ beam นั้นมีความรุนแรงพอที่จะสร้างความเสียหายหรือทำลายเรือรบได้ Shield โล่สำหรับป้องกันและเคลือบ anti-beam สามารถติดตั้งที่แขนซ้ายหรือถือด้วยมือได้ และโล่นี้ได้เก็บอาวุธ เอ็ม เอ็ม ไอ ห้าห้าแปด Template Beam Sword ดาบประกอบที่สามารถยืดออกเมื่อใช้งาน สามารถโจมตีได้ทั้งแบบ beam หรือแบบกายภาพ เอ็ม หกแปด Cactus ห้าร้อยมิลลิเมตร Recoilless Rifle ปืนบาซูก้าสำหรับโจมตีหนัก Gouf Ignite ได้มอบให้กับนักบินของ ZAFT ที่มีความสามารถดังนี้ไฮเน่เวเทนฟรุต Ace Pilot ของ ZAFT และได้ทำเครื่องประจำตัวเป็นสีส้ม รวมถึงไฮเน่ยังเป็นนักเรียนที่มีคะแนนสูงของชั้นเรียน ในโรงเรียนทหารของ ZAFT อีกด้วย รูดอล์ฟ วิกเกนสไตน์ นักบิน Coordinator และได้เครื่องประจำตัวสีทอง ประจำการอยู่ที่ฐานเอเชียตะวันออก ปรากฏตัวในมังงะ Mobile Suit Gundam Seed Flame Astray อีซาจูน นักบิน Coordinator ของ ZAFT ที่มีผลงานในสงครามมากมาย และใช้เครื่องประจำตัวสีขาว เอลซ่าไวท์ทหารรับจ้าง นักบิน Coordinator ปรากฏตัวในนิยายภาพ Mobile Suit Gundam Seed Destiny Atray B และเครื่องประจำตัวเป็นสีแดงเลือดหมู และยังมีอีกรุ่นที่แยกจากรุ่นต้นแบบนั่นคือ ZGMF-X สองพัน ซี คิว จี บี แอนด์ เอส Groove Catcher ซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงมาจาก Gouf รุ่นดั้งเดิมสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ และออกแบบมาเพื่อสามารถปรับเปลี่ยนแขนขาให้เข้ากับสถานการณ์ ซึ่งผลลัพธ์ของมันออกมาดีเยี่ยม แต่การออกแบบนี้ไม่ได้ถูกใช้งาน เนื่องจากคณะกรรมการนั้นได้เลือก Zaku ซีรีส์และจุดอ่อนหลักอีกอย่างนั่นคือ ความสามารถที่สามารถเปลี่ยนแขนขาได้เพื่อผสมผสานให้เข้ากัน หรือการ Mix and Match นั้นทำให้เกิดปัญหาเรื่องการขนส่ง การจัดเก็บสำหรับ ZAFT และในเรือรบ โดยอาวุธที่ติดตั้งเริ่มต้นมี เอ็ม เอ เอ็ม เจ็ดห้าเจ็ด Slayer Whip Heat Rod Ring Spherical Breaker ซึ่งนอกจากได้ติดตั้ง Heat Rod ท่อความร้อนสูง ที่สามารถใช้เป็นแส้และช็อตไฟฟ้าได้ และสามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นั่นคือ Spherical Breaker ลูกตุ้มเหล็กที่มี thruster ผลักดัน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีได้ ซึ่งคล้ายกับอาวุธของ Rider Gundam Impact White อาวุธรองติดตั้งอยู่ที่แขนซ้าย คีมหนีบที่มีแรงบดสูงถึง สาม ล้านจิกะวินาที ต่อมามันได้ถูกนำไปใช้โดยเอลซ่าไวท์และได้รับความเสียหายที่ส่วนขาจากการต่อสู้กับกลุ่มเซอร์เพนเทล จากนั้นนำไปปรับปรุงเป็น Groove Catcher Custom ปรากฏตัวในซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed Destiny Atray B โดยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดมากขึ้น และส่วนขานั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเช่น ในส่วนเท้าได้ติดตั้ง roller สำหรับพุ่งเข้าโจมตีระยะประชิดอย่างรวดเร็ว แล้วได้ติดตั้งอาวุธสำหรับโจมตีระยะประชิดมากขึ้นที่ขาทั้งสองข้างนั่นคือ Impact ไว้ตรงส่วนขาขวา ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นคีมหนีบขนาดใหญ่อยู่ที่เท้า สามารถใช้ร่วมกับคีมที่แขนซ้ายเพื่อทำลายศัตรู Lancer ติดตั้งที่ขาซ้ายที่สามารถแทงด้วยแรงระเบิดเพื่อกระแทกใส่ศัตรู มันมีพลังมากพอที่ทำลายเกราะ Phase Shift ได้ ดาวเพีย Four Barrel Beam Gun ที่ติดตั้งใน Gouf Ignite นั้น ได้นำชื่อมาจากแหวนของโอดีนในตำนานของนอร์ส แหวนดาวเนียนั้นเป็นแหวนแห่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง ซึ่งทุกเจ็ดวันมันจะอันตรธานและชุบตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ตัวแหวนนั้นดูใหม่อยู่เสมอ สร้างขึ้นโดยสองพี่น้องซินดีและโบก และถวายแหวนนี้แด่จอมเทพโอดีน และชื่อ Gouf Ignite ซึ่งคำว่า Ignite นำมาจากชื่อเพลงเปิดของซีรีส์ Gundam Seed Destiny ขับร้องโดยวง ที เอ็ม Revolution Gunpla ทั้งหมดของ Gouf Ignite มี High Grade Gundam Seed Gouf Ignite ไฮเน่เวเทนฟูด Custom High Grade Gundam Seed Gouf Ignite High Grade Gundam Seed Gouf Ignite อิซาจุน Custom High Grade Gundam Seed Gouf Ignite รูดอฟวิกเกนสไตน์ Custom ZGMF หนึ่งพัน Zaku Warrior Zaku หรือ ZAFT Arm Keeper of Unity เป็นหนึ่งในสาม mobile suit ที่ส่งเข้าประกวดพิจารณาใน New Millenium Series และได้ถูกเลือกให้เป็น mobile suit แห่งยุคใหม่ ที่อนุมัติให้พัฒนาเป็นรุ่นแรก ก่อนที่จะมาเป็น Zaku Warrior นั้นมีต้นแบบมาจาก ZGMF เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ Zaku Mass Product Trial Type ซึ่ง Zaku รุ่นต้นแบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก mobile suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์นั่นคือ ZGMF-X Series โดยเฉพาะ Justice Gundam และ Freedom Gundam โดย Zaku ต้นแบบนี้ได้ติดตั้ง Neutron Jammer Canceller Phase Shift Armor และได้ติดตั้งอาวุธเท่าที่สามารถทำได้ Zaku รุ่นต้นแบบนี้ได้ทำการทดสอบหลังสงครามจบลงในฐานทัพอเมริกาใต้ ในเดือนธันวาคม ปี ซี อี เจ็ดสิบเอ็ด โดยได้ทำการทดสอบทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แบบ และได้หยุดพัฒนาไปเนื่องจากสนธิสัญญาจูเนียส จึงได้ทำการรื้อถอน สี่สิบเจ็ด เครื่องทั้งหมดที่ทดลองไป และออกแบบใหม่ในภายหลัง จากนั้นได้ถูกคัดเลือกให้เป็น mobile suit รุ่นแรกในการพัฒนา mobile suit แห่งยุคใหม่สำหรับการผลิตจำนวนมากรุ่นต่อไป Zaku Warrior mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมากที่สร้างขึ้นหลังสงครามครั้งแรก ประสิทธิภาพโดยรวมนั้นเหนือกว่า จี เอ ที X Series ของสหพันธ์โลกทุกรุ่นในช่วงสงคราม และได้ใช้ระบบแบตเตอรี่ทั่วไปที่สามารถใช้ได้ตามสนธิสัญญาจูเนียส ถึงแม้ชุดเกราะของ Zaku Warrior จะไม่ได้ใช้เกราะ Phase Shift แต่ก็ยังแข็งแกร่งและทนต่อชั้นบรรยากาศได้ด้วยการใช้โล่ที่ไหล่ นอกจากนี้นโยบายของ ZAFT อนุญาตให้นักบินที่มีความสามารถบางคนกำหนดโทนสีของตัวเองได้ เช่น Zaku Warrior ของลูน่ามาเรียฮอคที่เป็นสีแดง Zaku Warrior ของเดียก้าเอลแมนที่เป็นสีดำ หรือ Zaku Warrior ของชิโฮฮาเดนฟัตที่ได้สกรีนสัญลักษณ์ประจำตัว นอกจากนี้ยังมีสีพิเศษในชื่อว่า Zaku Warrior Live Concert Version ซึ่งเป็น Zaku Warrior สีชมพู เพื่อเป็น prop ใช้บนเวทีของมีอาแคมเบลหลังการสู้รบที่เมสไซอา อาวุธทั่วไปที่ติดตั้งในตัวของ Zaku Warrior มี Shoulder Shield โล่ติดตั้งอยู่ที่แขนซ้าย เพื่อให้มือทั้งสองข้างนั้นเป็นอิสระในการถืออาวุธ มีขนาดใหญ่พอที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ โล่นี้ยังเคลือบ anti-beam สำหรับป้องกัน beam และป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ มีหนามที่โล่ใช้สำหรับโจมตีระยะใกล้ แล้วยังสามารถเก็บกระสุนสำรองได้สองแมกกาซีน และภายในโล่ได้เก็บอาวุธ เอ็ม เอ เอ็ม แปด Beam Tomahawk ขวาน beam สำหรับโจมตีระยะประชิด และยังสามารถใช้ขว้างได้ Hand Grenade ระเบิดมือสี่ลูกเก็บไว้ที่กระโปรงของ mobile suit สามารถบรรทุกได้หลายประเภท เช่น ระเบิดมือหรือระเบิดควัน เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม หกสามสาม Beam Assault Rifle อาวุธปืนหลักของ Zaku ซีรีส์ที่เน้นพลังทำลาย และสามารถยิงได้อย่างรวดเร็ว แต่มีความแม่นยำต่ำ แต่ความเร็วในการกระจายลำแสงนี้สามารถยิงเป้าหมายจำนวนมากได้พร้อมกัน เป็น beam rifle ที่แตกต่างจาก beam rifle ทั่วไปที่ใช้พลังงานจาก mobile suit แต่ Beam Assault Rifle นี้ใช้พลังงานจากแมกกาซีนแทน เอ็ม หกสิบแปด Cactus ห้าร้อยมิลลิเมตร Recoilless Rifle ปืนบาซูก้าที่สามารถใช้งานได้หลากหลายตามกระสุนที่บรรจุ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ทำลายเป้าหมายที่มีเกราะหนัก หรือใช้ต่อสู้ใต้น้ำเนื่องจากอาวุธ beam ไม่สามารถต่อสู้ใต้น้ำได้ และเทคโนโลยีที่ช่วยให้ Zaku ซีรีส์สารพัดประโยชน์นั่นคือ Wizard Pack ที่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ตามสถานการณ์หรือภารกิจ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนระหว่างการสู้รบได้เหมือนกับ Impulse Gundam Wizard Pack ที่ใช้ทั่วไปของ Zaku Warrior มีดังนี้ ZGMF หนึ่งพัน เอ วัน Gunner Zaku Warrior Zaku Warrior ที่มีความสามารถในการยิงปืนใหญ่ โดยการติดตั้ง อี เอ็กซ์ เอ วัน Gunner Wizard นอกจากการติดตั้งอาวุธมาตรฐานแล้ว ยังได้ติดตั้ง เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ Orthros High Energy Long Range Beam Cannon ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่สำหรับใช้เป็นพลังงาน เนื่องจากปืนนี้ใช้พลังงานสูง ถึงแม้จะยิงได้ช้า และมีความหน่วงในการยิงค่อนข้างมาก แต่ความรุนแรงของมันนั้นสามารถทำลาย mobile suit หรือ mobile armor ที่อยู่ในแนวยิงได้ ซึ่งเป็น Wizard Pack ที่ลูน่ามาเรียและเดียก้านั้นใช้บ่อยที่สุด ZGMF หนึ่งพัน เค Zaku Warrior Zaku สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด โดยการติดตั้ง อี เอ็กซ์ เค Wizard โดยโครงสร้างของแพ็คนี้จะเบาที่สุด ทำให้สามารถเคลื่อนไหวในการต่อสู้ระยะประชิดได้ดีขึ้น ได้ติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมนั่นคือ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม แปดสองหก Hydra Gatling Beam Cannon ปืนกลลำแสงขนาดใหญ่สองกระบอกที่มีอัตราการยิงสูง แต่มีพลังทำลายต่ำ ส่วนใหญ่นั้นจะใช้ยิงเปิดทางเพื่อสกัดกั้นการโจมตี และพลังงานนั้นใช้จากแบตเตอรี่ที่แพ็คโดยตรง เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ฟาว จี เซเว่น Beam Axe ขวานขนาดใหญ่ที่มีระยะการโจมตีกว้าง มีสองใบมีดสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดได้เป็นอย่างดี และมีเคียวขนาดเล็กที่ปลายด้ามหอกสำหรับเสริมการโจมตีจะติดตั้งอยู่ที่กระโปรงหลัง ZGMF หนึ่งพัน เอ็ม Red Zaku Warrior เป็นรูปแบบที่มีความนิยมมากที่สุดโดยการติดตั้ง อี เอ็กซ์ เอ็ม Red Wizard ที่มาพร้อมกับ thruster ขับเคลื่อนสูง ส่งผลให้ Zaku มีความคล่องตัวสูง ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งในอวกาศ หรือบินบนโลกได้ และติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมนั่นคือ เอ จี เอ็ม หนึ่งสามแปด ไฟ บี Guide Missile ขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งบรรจุทั้งหมด สิบสี่ ลูก นอกจากนี้ยังมี Wizard Pack แบบอื่นๆ ดังนี้ ZGMF หนึ่งพัน อาร์ โฟร์ Command Zaku ซี ซี ไอ หรือมีชื่อเต็มว่า Command Zaku Command Control and Information โดยเป็น Zaku ที่ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษสำหรับใช้สื่อสารและบัญชาการในสนามรบนั่นคือ อี เอ็กซ์ อาร์ โฟร์ Command Wizard Pack โดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์และเสาอากาศสื่อสารจำนวนมากในโซนไหล่เปลี่ยนจากโล่เป็นจานดาวเทียม และได้เปลี่ยนส่วนประกอบภายในของ Zaku ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนและระบบ avionics หรือระบบที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถใช้งานเหมาะสมกับหน้าที่ได้ดีขึ้น อาจไม่สามารถต่อสู้ได้ดีเท่ารุ่นดั้งเดิม แต่ชดเชยด้วยความสามารถในการสื่อสารกับหน่วยอื่นได้ง่าย ถึงแม้จะมี Enjammer รบกวน และ Zaku แพ็คนี้ไม่สามารถต่อสู้ได้เต็มที่ เพราะต้องถือปืนเสาอากาศสำหรับสื่อสารนั่นคือ Non-Combat Antenna Rifle ปืนสำหรับควบคุมระบบแม่เหล็กไฟฟ้า จากระบบที่ใช้ควบคุม Mirage Conroy จึงเป็นปืนควบคุมสัญญาณดีกว่าปืนรุ่นอื่น แต่มีต้นทุนเทียบเท่ากับ Zaku Warrior หนึ่งเครื่อง ZGMF หนึ่งพัน Hospital Zaku เป็นแพ็คที่ออกแบบมาไว้ใช้สำหรับการรักษาพยาบาลหรือการแพทย์โดยเฉพาะ โดยใช้ความสามารถของ Wizard Pack ในการบรรทุก Medical Container โดยสามารถบรรทุกได้ถึง สาม ตู้สำหรับรักษาทหารที่บาดเจ็บในสนามรบ ซึ่งในคอนเทนเนอร์นี้สามารถจัดตั้งศูนย์พยาบาลที่ไหนก็ได้ เพราะมีอุปกรณ์การแพทย์อยู่ภายใน ซึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ จะใช้พลังงานจาก mobile suit นอกจากนี้อาวุธ hand grenade ได้แทนที่ด้วยพลังงานสำรอง ติดตั้งที่กระโปรงทั้งสองข้าง และยังสามารถลาก mobile suit ที่เสียหายในสนามรบได้ด้วยตัวลาก เพื่อใช้สำหรับงานกู้ภัย และคอนเทนเนอร์ทั้ง สาม ยังสามารถเชื่อมต่อกัน เพื่อตั้งแคมป์สถานพยาบาล ตัวคอนเทนเนอร์สามารถปรับพื้นที่ให้มีความสมดุล เหมาะสมแก่การรับผู้บาดเจ็บ โดย Zaku ชุดนี้จะไม่มีอาวุธสำหรับการต่อสู้ ZGMF หนึ่งพัน เอ เอ แอล Noctiluca Zaku Warrior Zaku สำหรับการต่อสู้แบบสะเทินน้ำสะเทินบก โดยการติดตั้ง อี เอ็กซ์ เอ เอ แอล Noctiluca Wizard ซึ่งรูปลักษณ์ของมันจะคล้ายกับ Zaku Phantom แต่ด้วยความจำเป็นจึงต้องเปลี่ยน เนื่องจากต้องใช้เซ็นเซอร์พิเศษ เช่น ติดตั้งเซ็นเซอร์ที่หัว เพื่อสามารถจับสัญญาณใต้น้ำได้ คีบที่ไหล่และเท้าแบบสเก็ต ช่วยในเรื่องการวิ่งไถลบนผิวน้ำ สามารถทำความเร็วได้มากกว่า ห้าสิบ น็อต และชุดอุปกรณ์นี้ยังสามารถดำน้ำได้อีกด้วย แต่สามารถลงได้ในความลึกที่จำกัด ถ้าเทียบกับ mobile suit รุ่นอื่นที่ใช้ในน้ำ แต่อาวุธที่ติดตั้งนั้นมีความสามารถพอที่จะต่อสู้ใต้น้ำได้ เช่น Mark สิบสาม Homing Torpedo ติดตั้ง สอง ลูกที่เท้ารวมทั้งหมด สี่ ลูกสำหรับโจมตีในน้ำ เอ็ม ยี่สิบห้า Submarine Deep Charge ระเบิดสำหรับกำจัดยูนิตน้ำลึกติดตั้งอยู่ที่ส้นเท้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร Large Torpedo ตอร์ปิโดมือถือเป็นอุปกรณ์เสริมที่มีพลังทำลายสูงสำหรับกำจัดยูนิตขนาดใหญ่ในน้ำ Noctiluca Zaku Warrior ยังมีสีพิเศษสำหรับนักบินรับจ้างทดสอบ mobile suit ไคเตะมาดิแกน ที่ปรากฏตัวในนิยายเรื่อง Mobile Suit Gundam Seed Destiny Atray ZGMF หนึ่งพัน เคอร์เบลอ Zaku Warrior ที่ปรากฏตัวในมังงะ Mobile Suit Gundam Seed ซี อี เจ็ดสิบสาม Delta Atray และ Mobile Suit Gundam Seed Flame Atray เป็น Zaku ที่ติดตั้งเคอร์บิลอส Wizard Pack ซึ่งนำหัวของเคอร์บิลอสบาคูฮาวมาต่อยอดการดีไซน์ โดยหัวเคอร์บิลอสนั้นมีความสามารถหลากหลาย โดยส่วนใหญ่ใช้ในการต่อสู้ระยะใกล้ โดยหัวของเคอร์บิลอสได้ติดตั้ง Beam Flank System ซึ่งเป็นระบบติดตามเป้าหมายและหาเป้าหมายของตัวเอง ซึ่งทำให้มันสามารถโจมตีไปยังทิศทางต่างๆได้พร้อมกัน โดยส่วนหัวของมันนั้นสามารถเป็นเขี้ยว beam สำหรับต่อสู้ด้วยตัวมันเอง หรือใช้เป็นดาบถือสองมือได้ และหัวเคอร์บิลอสยังติดตั้ง beam cannon สำหรับใช้โจมตีระยะไกล โดยทั้งหมดจะมีสองเครื่องนั่นคือของไอแซคเหมาที่เป็นเครื่องสีเขียว และของซูจะเป็นเครื่องสีดำ นอกจากนี้ Zaku ยังนำไปใช้ทดสอบกับเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น ZGMF เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส Zaku Suspender Zaku สำหรับทดสอบระบบต่างๆ เพื่อต่อยอดไปยัง Impulse Gundam เพื่อใช้งานระบบ Core Suspender System และระบบพลังงานใหม่ Deuterium Beam Energy Transfer System และ ZGMF เอ็กซ์ สามพัน คิว Providence Zaku โดยเป็น Zaku สำหรับออกแบบและทดสอบระบบให้กับ Regent Gundam ซึ่งใช้ทดสอบระบบพลังงาน Hyper Deuterium Engine และระบบ Dragoon System แบบใหม่ Gunpla ของ Zaku Warrior มี SD Gundam บี บี Senshi Gunner Zaku Warrior SD Gundam บี บี Senshi Blade Zaku Warrior หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Zaku Warrior หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gunner Zaku Warrior Luna Maria Hawk Custom High Grade Seed Zaku Warrior High Grade Seed Zaku Warrior Live Concert Version High Grade Seed Gunner Zaku Warrior High Grade Seed Gunner Zaku Warrior Luna Marie Hawk Custom หนึ่งต่อร้อย Zaku Warrior Plus Blast and Gunner Wizard หนึ่งต่อร้อย Gunner Zaku Warrior Luna Marie Color Master Grade Gunner Zaku Warrior Luna Marie Hawk Custom ZGMF หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง Zaku Phantom Zaku ที่มอบให้ผู้บัญชาการของ ZAFT ซึ่งภายนอกนั้นอาจไม่มีความแตกต่างกันมาก แต่ที่จริงแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่า Zaku Warrior เล็กน้อย โดยเฉพาะเสาอากาศที่หัว เพื่อวัตถุประสงค์ในการทำงานเป็นระบบควบคุมบังคับบัญชา ซี โฟร์ ไอ อาร์ เอส ซึ่งย่อมาจาก Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance and Reconnaissance เพื่อการประสานงานการสื่อสารในการสู้รบอย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธต่างๆนั้นยังใช้เหมือนกับ Zaku Warrior แต่ได้เพิ่มโล่ที่ไหล่ทั้งสองข้าง โดย Wizard Pack ที่ใช้กับ Zaku Phantom มี เอ วัน Gunner Zaku Phantom Zaku Phantom ที่ติดตั้ง อี เอ็กซ์ เอ วัน Gunner Wizard สำหรับโจมตีระยะไกล แต่ระดับหัวหน้าหน่วยไม่ค่อยใช้แพ็คนี้มากนัก Slash Zaku Phantom Zaku Phantom ที่ติดตั้ง อี เอ็กซ์ เค Slash Wizard สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดโดยเฉพาะ โดยรุ่นนี้นักบินที่ใช้คือ อีซากจูน ซึ่งเป็นเครื่องสีฟ้า ปรากฏตัวในช่วงท้ายของซีรีส์ Blade Zaku Phantom Zaku Phantom ที่ติดตั้ง อี เอ็กซ์ เอ็ม Blade Wizard โดยเป็นแพ็คยอดฮิตเนื่องจากใช้งานง่ายและความคล่องตัวสูง ซึ่งนักบินชั้นแนวหน้าหลายคนได้เลือกใช้แพ็คนี้ เช่น เรซาบาเรล จากหน่วยรบสังกัดยานมิเนอร์วาใช้เครื่องสีขาว ไฮเน่เวเทนฟุต จากหน่วยพิเศษเฟสในเครื่องสีส้ม เดียกาเอลแมน ทหารซาร์ที่มีประสบการณ์การรบสงครามครั้งแรกในเครื่องสีดำ ริกะเชดเดอร์ สาวแว่น coordinator ผู้มากความสามารถนักบินทดสอบไกอากันดั้มก่อนที่จะถูกขโมยไป ซึ่ง Zaku ของเธอนั้นเป็นเครื่องสีชมพูอ่อน นอกจากนี้ยังมี Zaku Phantom ที่ดัดแปลงเฉพาะของนักบิน เช่น เอริยา Zaku Phantom นักบิน เอริยาคิว ทหารรับจ้างกลุ่มเซอร์เพนเทล ปรากฏตัวใน Gundam Seed Destiny Atray เป็น Zaku Phantom ที่ปรับแต่งเป็นพิเศษ ซึ่งได้ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย เช่น Phase Shift Armor และ Phase Shift นี้มีความพิเศษคือ สามารถเปิดปิดได้ตามความจำเป็นเพื่อประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ยังสามารถเปิดใช้งานเฉพาะจุดที่จำเป็น หรือบริเวณที่เป็นจุดอ่อนในตัวของ mobile suit หลังจากการวิเคราะห์รูปแบบการต่อสู้ของเอริยา และยังสามารถติดตั้ง Wizard Pack แบบมาตรฐานได้เหมือนรุ่นทั่วไป แต่ส่วนใหญ่จะติดตั้ง Customize Wizard Pack ที่เอริยาเป็นคนออกแบบเอง ซึ่งสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูง ในส่วนของอาวุธ นอกจากอาวุธทั่วไป ยังมีอาวุธอื่นๆ เช่น Beam Cannon ติดตั้งอยู่ที่ไหล่ของ mobile suit แต่มันเบากว่ามาตรฐาน จึงเหมาะสำหรับยิงระยะใกล้ Head Buster Sword เข่าที่เคลือบ anti-beam สามารถตัด beam ได้ มาดิแกน Zaku แฟนทอม Zaku แฟนทอมที่ปรับแต่งโดยนักบิน mobile suit มืออาชีพไคเตะมาดิแกน โดยมาดิแกนแอบซื้อ Zaku แฟนทอมมาจากตลาดมืด และได้นำมาดัดแปลงตามสไตล์ของเขา นอกจากมีสีที่โดดเด่นตามแบบเฉพาะของมาดิแกนแล้ว การปรับแต่งนั้นได้ข้ามมาตรฐานอย่างมาก แต่ยังคงติดตั้ง Wizard Pack ได้เหมือนเดิม และอาวุธที่ปรับแต่งใหม่มี Shield Sword โล่คู่ที่ติดตั้งที่ไหล่ของ Zaku แฟนทอม ในโล่นี้ได้ติดตั้งปืนกล Gatling สำหรับโจมตีระยะไกล และเมื่อถือด้วยมือสามารถทำหน้าที่เป็นดาบได้ เนื่องจากมีคมตรงขอบโล่ เป็นอาวุธที่สามารถใช้ป้องกันและประสานการโจมตี และ Custom Handgun ปืนพกที่สามารถสลับยิงระหว่างกระสุนลำแสงและกระสุนหัวแข็งได้ และใบมีดสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ Armor Schneider ติดตั้งอยู่ที่ข้างเอว และสามารถถือเป็นคาต้าได้ Gunpla ของ Zaku แฟนทอมมี เอส ดี Gundam บี บี Senshi Base Zaku Phantom Reza Barrel Custom เอส ดี Gundam บี บี Senshi Base Zaku Phantom ไฮเน่เวเทนฟุต Custom หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ slash Zaku Phantom อิซักจูนคัลเลอร์ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Base Zaku Phantom Reza Barrel Color High Grade Seed Base Zaku Phantom Reza Barrel Custom High Grade Seed Base Zaku Phantom เดียก้าเอลแมน Custom หนึ่งต่อร้อย Base Zaku Phantom Reza Barrel Color หนึ่งต่อร้อย Base Zaku Phantom ไฮเน่เวเทนฟุต Color Master Grade หนึ่งต่อร้อย slash Zaku Phantom อิซักจูน Custom Master Grade หนึ่งต่อร้อย Zaku Phantom and Zaku Warrior และนี่คือเรื่องราวของ New Millenium Series หวังว่าทุกคนนั้นคงได้รู้จักเรื่องราวของกันดั้มกันมากขึ้น ครั้งต่อไปจะเป็น mobile suit รุ่นไหน อย่าลืมติดตามชมกันล่ะ ถ้าข้อมูลหรือเกิดความผิดพลาดประการใดนั้น ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ mobile suit ตัวไหน สามารถคอมเมนต์ผ่านทางด้านล่างคลิป หรือผ่านทาง Facebook Fanpage ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณนั้นได้รู้จักกับ New Millenium Series หรือ Dom Gouf และ Zaku จาก mobile suit Gundam Seed Destiny กันนะครับ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนและเกม สามารถติดตามได้ที่ Seamindz Channel ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ